โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <laughs> หายกันไปนานมาก เกือบเดือนนะ
อ่า
ก็หลังจากเราไม่เข้าเต็นท์อาทิตย์นึงนะ วันนี้ก็เลย นึกอะไรไม่ออกนะ แล้วเดี๋ยวพาไปว่าวันหนึ่งเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะ นี่กูไม่ได้เข้าเต็นท์มา หกเจ็ดวันเต็มๆนะ ก็วันนี้ลูกน้องรายงานว่ามีรถเข้าใหม่สองคันนะครับ แล้วก็ มีรถที่เก็บงานมาเสร็จ เดี๋ยวเราไปลองขับอีกทีนึง แล้วเดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายด้วยการพาไปดูอู่ใหม่นะ ที่เรากำลังสร้างอยู่กำลังรีโนเวทอยู่นะ ประมาณนี้
อ่าฮะ
ไปก็เดี๋ยวเราเดินต่อเลย วันนี้เราซื้อมา จริงๆเราซื้อมาหลายคันนะที่ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมไม่ได้เข้ามาซื้อมาเยอะมาก แต่ว่าเอาไปเก็บงานหมดแล้ว แต่มีสองคันที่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 เข้ามาแล้วยังไม่ลองขับยังไม่ได้อะไรนะ ก็คือ คันแรกเป็น เอาไปคันนี้ก่อนนะ
อ่า
เป็น Vios Gen สามนะ สีภายนอกโดยรวมดูด้วยตาเปล่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าต้องเก็บหน่อย เยสเค มีดาบซามูไรด้วย คันนี้เป็น Vios หนึ่ง เอ็น แซด Gen สามนะ ปีสิบสาม เทอร์โบนะครับ เกียร์ออโต้นะดูห้องเครื่องหน่อย เบรกเดิมนะ มีโช้คสตัดหรือมั้ง นี่ก็เป็นเทอร์โบแบบชุด kit เล็กๆนะ เซ็ต
อ่าฮะ
จากนะแจ่มนะ เอ ซี นะครับ สีดำเดิมกลับเป็นแดงนะครับ แดงแก้วนะ จริงๆมีสามหกสามห้าที่ซื้อเข้ามาใหม่ด้วย แต่ว่าเรา ลองขับไปแล้ว ก็คันนี้ก็ประมาณนี้ ก็ดูรูปทรงก็ใช้ได้นะ เนี่ยเวลาผมซื้อรถมาผมจะมอง ยืนมอง ยืนมองทรงก่อนว่ารถมันต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นคันนี้อาจจะต้องล้างก่อน แล้วดูว่าเก็บสีตรงไหนบ้าง ภายในต้องเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ย ก็เร็วๆนะ มันจะเป็นเบาะหลังแข็งมาข้างนึง เบาะก๊อปมาข้างนึงนะ เราอาจจะต้องใส่เป็นเบาะเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวขอเบาะเดิมจากเจ้าของเก่ามา คันเกียร์ตอนนี้เป็นซามูไรนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นคันเกียร์ออโต้เดิมๆนะพวงมาลัยเดิม คือรถพวกรถพวกนี้จะทำให้ภายในภายในเดิมที่สุดให้มันดูสภาพใหม่นะ
อ่า
มันไม่ใช่การย้อมนะครับ มันเป็นการทำให้มันดูแบบน่าขี่ขึ้น
มันเหมือนบูรณะแหละ
เออ ประมาณนี้ แต่รถมันก็ จริงๆของมันก็เยอะนะ อันนี้ตัว E เนี่ยตัว E เบาะน้ำเงินแล้ว นั่นเนี่ยมีล้อ ล้ออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบพวกแบบ ซี อี ที อี หรือว่าอาจจะเป็นอันนี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนให้มันสีเทาเข้มหน่อย
อ่าฮะ
แต่สีคงไม่กลับนะ เพราะว่าทรงนี้ก็พอได้อยู่คุณเจอรถมันได้เจ็ดมาก็เดี๋ยวขั้นตอนหนึ่งก็คือเราลองขับนะ พอเราขับแล้วรู้สึกว่าแข็งไป มันไม่แรงหรืออะไรเงี้ย เราก็จะให้ลูกน้องจัดการแก้ไขนะ เพราะตอนนี้จะทำเองหมดทุกอย่างแล้ว
อ่าฮะ
ก็ครบวงจรแล้วล่ะ โอเค ก็เดี๋ยวรอเจ็ดหยิบกุญแจก่อน โอเคครับ เราขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อย จับดาบเรียบร้อย เฮ้ยมันใช้ง่ายอยู่นะ เกียร์ออโต้เซ็ตโบจะเป็นยังไงอันนี้กล่อง เค เค ที นะ
อืม
ท่อพูเซ็ตของแจ่มเขานะครับ แล้วแต่เกียร์แม่งเข้าง่ายดีนะ แบบมันยาวดีอะ ไม่ได้อยู่เลยสะดุดหน่อยนะ อืม
แทบนอนขี่มอไซค์
แทบนอน นี่สะดุดหน่อยนะ อ้าวเรียบร้อยไปแล้วยังไม่ไปไหนเลย เปลี่ยนอย่างกับซิโลโค่เลย <laughs> เปลี่ยนเกียร์ สะดุดหน่อยๆว่ะ
เออ
เนี่ยมันเบอร์ๆหน่อยๆปลายปลายเม็ดนะ แต่รถขับขี่ดีนะ
เออ
นิ่งดี
ช่วงล่างแน่นใช้ได้แหละ
ข้างล่างดีเลย เราต้องไปเช็คหน่อยว่ามันสะดุดเพราะอะไร ลองไล่เกียร์ดูนะ โคตรเท่อะโอเค ลองลากเกียร์ไปนะ แรงอยู่นะ
เออ
ถ้าถ้าเหยียบไม่จมไปเลยอะแม่งไม่เป็นไรเว้ย ถ้าเหยียบจมไปเลยแม่งสะดุดเลย
อืม
อาจจะหัวเทียนอะไรพวกนี้แหละรถคันนี้เขาจอดนานนะจอดหลายเดือนนะเขาไม่ได้ขี่แล้ว เราลองจมคันเร่งไปดิ เฮ้ยหายแล้ววะ
เออแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ลมมันวะ หายเฉยเลยไอ้เหี้ยรถ รู้แต่ชวนลิงขับดีนะแต่แข็งๆหน่อย
อ่า
เราต้องปรับเซตหน่อยแต่พวงมาลัยคมดิ ชอบตรงนี้สุดละ ไอ้เข้มันซามูไรเฮ้ยไปใส่เกียร์ธรรมดาได้นี่หว่า
ใช่ใช่ก็หมุน
เฮ้ยไปใส่เอฟกูเลยเท่ๆฮะ
หมุนหัวออกมา
มันต้องใส่ด้ามเกียร์นี้ก่อนนะ
ใส่จริงๆหมุนนี้ออกมาก็ได้เลยนะ
เออไปใส่ อี เอฟ กูเท่ๆแบบสไตล์แบบ ที่เออ
บูชิโด
รถญี่ปุ่นแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ feeling ดีเสียงอะไรบวงบัวออฟได้นะ
ใช่
ก็ถือว่าขับดีนะ เดี๋ยวไปล้างความสะอาดก็พร้อมตั้งแล้วล่ะ
ใช่
ตอนนี้น่าสามแสนต้นๆนะ
อืม
ออกรถฟรีดาว ไปต่างจังหวัดมาเชียงใหม่ไปเจอ เอฟ ซี ถามว่าพี่ครับ เมื่อไหร่จะลงคลิป <laughs> ผมจะลงได้ไงครับยังเที่ยวอยู่เลย เที่ยวไปเชียงใหม่ไปสิบวันนะโอ้โหน่าช่วงนี้น่าจะได้ทำอยู่นะคลิป
ใช่
อืม อยากหาโปรเจกต์มันๆเหมือนกันนะ แต่แบบมันไม่มีนะตอนเนี้ย
มันไม่มีอะไรเข้ามาให้เล่นนะ
อืม แต่จริงๆใครมีรถแบบ ซากๆเลยนะ ชอบชอบชอบเลยอย่างนั้นอะ แบบคูเป้เป็นซากแบบอะไรพวกเนี้ยแบบ
อ่าฮะ
รถที่มันไม่แพงมากอะรถล้านนึงอย่างเงี้ย รถสองล้านล้านเนี่ยผมว่าไม่มีแล้วน้อย ไอ้พวก เอส สิบห้า เอส สิบสาม อะไรพวกเนี้ยสองร้อยจอดเน่าๆอย่างเงี้ยโอ้โหชอบเลยเอามาเลยอ่ะอย่างนั้นทำไม่กำไรอยู่แล้วล่ะแต่ว่าทำเพราะชอบไง
สองร้อยเออ ใช่ทำเอามันเลยกันนะ
ตอนนี้กูขาดอะไรวะขาด เอส สิบสาม ขาดสองร้อย เอ็กซ์ แล้วก็นี่อยากอยากได้นี่ เอฟ ซี อ่ะ ไอ เซเว่น เอฟซี
อ๋อ
อ่ะโคตรอยากได้เลยตอนเนี้ย
หาจากไหน
เออใครเจอก็บอกหน่อยนะครับ ที่ถ้ามันไม่สะดุดเลยเนี่ยมันแรงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
กูว่าจมไม่นะสองร้อยยี่สิบอ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปตัดเข้าไปที่ ตอนดู อี เค ไนน์ เลย โอเคเมื่อกี้ถามช่างแล้วคันนี้ยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน รถจอดทำสีนานมากนะคันนี้เป็น อี เค สาม อี เค ไนน์ นะ
อ่า
เกียร์ยี่สิบ อี เค ยี่สิบสี่ หก สปีดโอ้คันนี้สวยนะ
ใช่
ตอนแรกสีน้ำเงินนะตอนนี้เรากลับเป็นบอลเงินโหสวยกิ๊บรอจัดเนี่ยจะกล้องแพนให้ดูเฮ้ยข้างในเปลี่ยนแล้วเหรอคันนี้เป็น เอ็น วัน ด้วยนะ นี่เป็น เอ็น วัน ด้วยกระจกมือหมุนโอ้ยไม้สองพันด้วยว่ะ
ใช่
ของเยอะอยู่คันนี้เมื่อกี้เห็นไอ้ตู่โคราชทักมาไอ้เจ็ดอยู่ ไม่รู้เสร็จไอ้ตู่ว่าตู่อยากได้สีบอลด้วย ไปเราไปอู่ดีกว่าเราไปลองไอ้คันอีโวฟ้าที่กูซื้อมาตอนนู้นน่ะ
อ่า
อันนี้ก็จอดนานเลยนะ
นี่หาล้อใส่ไม่ได้
นี่รอล้อนะครับ
ใช่
ยังหาล้อไม่ได้ในสิบห้าใจเย็นใครที่รอดูอยู่ ใจเย็นก่อน
เออเข้าศูนย์เยอะนะตอนเนี้ยแน่นๆเลย
เยอะเยอะเยอะเก้าศูนย์เยอะมาก นี่เราก็กำลังเตรียมตัวไปนี่นะ ไปตกหมึกบางแสน
ตกหมึก
วันอาทิตย์นี้นะวันนี้ลงทันวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เออ เดี๋ยวไปตกหมึกกันเซเว่นเจบาร์กับต่ำสี่นะแล้วก็พวกแก๊งๆสิบกว่าคัน โอเคมาคันนี้ อันนี้เป็น อีโว หกนะครับเอ่อเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะ
อ่าฮะ
ถือยอดนิยมที่เป็นราคาแพงที่สุดละคันนี้ผมซื้อที่สมุยเฮ้ยซื้อที่สุราษฎร์นะคันนี้เออคันนี้ก็ไปทำช่วงล่างมาใหม่นะ
สุราษฎร์
ล้อยางก็เป็นของเขาอยู่แล้วนะครับคันนี้จะให้ดูความเนียนรถแม่งเนียนมากคือคนมาดูเยอะมากนะแต่มันไม่จบก็ไม่รู้
อ่าฮะ
บอกแข็งบ้างอะไรบ้างกูก็เลยไปทำช่วงล่างมาใหม่เออถือโอกาสเดี๋ยววันนี้เราขับคันนี้ไปดูอู่ใหม่แล้วกัน
อ่า
ใช่ตอนนี้ประมาณบ่ายสองแล้วเรารีบไปก่อนเดี๋ยวช่างจะกลับเพราะตอนนี้อู่ใหม่อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะอีกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไปเราเดินทางไปจากนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง โอเคแล้วก็อยู่บนรถเรียบร้อยครับ แอร์เย็นเหมือนเดิม พรุ่งนี้อย่าบิดนะ พรุ่งนี้อย่าบิดนะผมเผาเต็นท์จริงๆอ่ะ
โอเคครับ
ดูหน้าไปด้วยเนี่ยชื่อกระดาษกระดาษใบพีเนี่ย พรุ่งนี้บิดนะโดนแน่
ต้องค่อยๆกระจึกกระจึก
ต้องใจเย็นกับมันหน่อยนะ แต่คันนี้ขับดีนะขับดีตั้งแต่แรกที่ซื้อแล้วล่ะ
ใช่
แต่ว่าช่วงล่างมันแข็งมานิดนึง ตอนนี้มาปรับ คนมาดูโคตรเยอะเลยคันนี้
ใช่เยอะมาก ผมว่ามันแข็งที่ยางว่ามันเป็นตองแปดอะ
เป็นไม่ได้นะแต่ว่าลองปรับโช้คให้นิ่มแล้วอ่ะต้องลองดูก่อนว่านิ่มขึ้นไหม แรงว่ะ
ได้ได้ตึงอยู่นะสี่ร้อยกว่า
ไอ้ ไอ้เทอร์โบจิ๋วนี่แม่งเอาเรื่องว่ะ ได้อยู่ เทอร์โบอัพไปใช่ป่ะเนี้ย
ใช่ กำลัง
ตึงว่ะสี่ร้อยกว่าตึง
มันๆอยู่นะสี่ร้อยกว่าเนี่ย
มันๆเลย นิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่ากูว่าแข็งที่ยางว่ะ
เออผมว่าน่าจะยาง
มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะแต่ว่า แต่ไม่รู้ทำไมเขาบอกว่าแข็งอ่ะแต่กูขับแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มแล้วอะ
เออ เราขับรถแข็งกว่านี้มาแล้วอะ
เออ เออ มาดี ขับสนุก ติดตีนดีจังเลย
เอาเนี่ยกำลังเนี้ยประมาณแบบกำลังเนี้ยกำลังมันเลยนะ
อืมขับโคตรดีเลยมันเลยล่ะมันติดง่าย บูทบาร์สามบาร์สี่กำลังดี แต่พวงมาลัยแม่งคมเนี่ยคมเลยอะ
ใช่
feel แม่งแบบตอบสนองพวงมาลัยโคตรดีอะแบบ
ใช่
ไม่ได้เป็นทุกคันนะยูอะแล้วแต่คันนะ
อ่าฮะ
บางคันเหมือนช่วงระยะแหลกมันแบบมันไม่คมอะอันนี้แม่ง เขาทำมาดีอะเจ้าของอะทำมาเยอะอันเนี้ย
รถมันดูแบบช่วงล่างมันตึงอ่ะ
ตึงแล้วมันมันคือแบบลูกค้าบางคนแบบเฮ้ยมันต้องนิ่มอะไรขนาดนั้นหรอ หรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางทีอ่ะ คือเราก็ลูกค้าติมาเราก็ต้องรับฟังอ่ะ
อ่า
เราก็มาปรับปรุงแล้วอะไรเงี้ยแต่ขับตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะว่าพี่ก็ขับไปสมุยนะ
อ่า
ขับขึ้นลงขึ้นเรือไปกับพี่บาสอะไปกับเจ๊บาสอะถ้าขับไปโน่นไปนี่ สองสามวันนะก็ไม่เห็นมันแข็งเลย แต่หนึ่งเลยอะตองแปดแล้วแม่งหอนแน่
ใช่
แต่ถ้าคุณไม่ชอบตองแปดเนี่ยคุณเอายางตองแปดไปขายเนี่ยคุณจะซื้ออะไรก็ได้นะ
ใช่
ใช่ป่ะมือสองเราไปขายยัง
ก็ยังหมื่นกว่านะ
ยังเหลือเงินเลย
เออ
เฮ้ยไม่หมื่นกว่าดิคิดว่ามันนี่นะสองสามห้านะ
อืม
สองสามห้าสี่สิบอ่ะมันเป็นสเปคอีโวแล้วมันแบบมันแพงอยู่แล้วอ่ะเบิกใหม่สามหมื่นกว่านะ
สเปคอีโวนะ อืม
ต้องมีสองหมื่นอ่ะแล้วเพิ่งเบิกเลยเบิกไปยี่สิบอ่ะไปยี่สิบเอ็ดอ่ะยางอ่ะ แล้วรถแม่งขับประจำวันได้เลยอ่ะแอร์เย็นเจี๊ยบสู้แดดได้สบายอ่ะ นี่เราก็บ่ายสองบ่ายสามนะ
ใช่
แล้ววันนี้แม่งร้อนชิบหาย เออแต่อู่ใหม่เรานะมันอยู่ตรงอตกสามนะไอ้ตรงเส้นเรื่องเมืองนนท์อ่ะ
อ่า
ก็เปิดเร็วๆนี้แหละสามสี่เดือนข้างหน้าเนี้ยทำอยู่นะ มาเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่อู่เลยเดี๋ยวมันจะยาวไปหมดนะ
อ่า
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงอู่เรียบร้อยนะ
อ่า
ก็ ตอนนี้รุ่นนี้เสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าถึงไหนแล้วยังไงจะไปอธิบายให้ฟังว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับก็เอ่อ ใหญ่มากนะ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเดี๋ยวเริ่มจากโซนของอู่สีก่อนนะ
ใช่ อ่า
เดี๋ยวพาดูคร่าวๆ ตรงนี้ที่เราที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็นโซนของอู่สีทั้งหมดเลยก็คือ ทุกอย่างจะจบอยู่ในนี้เลยอู่สีก็มีห้องพ่นสองตู้นะแล้วก็ อันนี้ห้องกระจกนะครับอันนี้อนาคตห้องกระจกที่ไว้จอดรถที่เสร็จแล้วนะตัวนี้นะครับแล้วก็ ชั้นลอยเนี่ยกำลังคิดพิเรนพิเรนอยู่ว่าอยากจะเอารถขึ้นไปทำข้างบนด้วย แต่ยังหาวิธีไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเป็นแผ่นสำเร็จวางนะอาจจะต้องขั้น
อ่าฮะ
หาลิฟต์ดีๆสักตัวนึงลิฟต์ที่ฝังไปกับพื้นอ่ะ
อ่า
แล้วยกขึ้นไปทำแบบรถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยทำข้างบนไงก็จะมีครบวงจรเลยนะอันนี้คืออู่สีครบเลยอ่ะแล้วก็อู่ชงก็จะเป็นทำความสะอาด ซักเบาะซักพรมก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะเพราะว่าตอนเนี้ยอู่สีเราเนี่ย
อ่าฮะ
คือที่เราทำอยู่ที่ที่เราเห็นเมื่อก่อนเนี้ย
อ่า
แม่งไม่พอแล้วคือแม่งแน่นไปหมดก็ ผมว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยน่าจะครบวงจรให้ลูกค้าได้มากกว่าอย่างนี้ห้องพ่นหนึ่งห้องพ่นสองห้องพ่นสองห้องพ่นอ่ะน่าจะเดือนหนึ่งน่าจะทำกับอาบน้ำได้สักยี่สิบคันสามสิบคันน่าจะได้อยู่แล้วก็ห้องนั้นเป็นห้องประกอบเครื่องประกอบเครื่องรถแข่งประกอบเครื่องรถบ้านนะ
อ่า
ที่ลูกค้ามาให้เราทำอะไรประมาณนี้เพราะงานอู่ก็ งานอู่ที่มาให้ทำเครื่องยนต์น่ะเริ่มมีแล้วแต่ก็ยังรับไม่ได้เพราะว่าสถานที่เรามันมันมันแคบมากตรงนั้นอ่ะ ถ้าหวังว่าถ้าเปิดตรงนี้อาจจะรับได้มากขึ้นนะประมาณนี้แต่คงไม่ได้แบบรับรถแข่งจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคือทำให้เล่นขับสนุกก็ได้อยู่มาถึงส่วนตรงนี้
อ่าฮะ
ตรงนี้เราทำพื้นแล้ว เป็นพื้นคอนกรีตปั๊มลายนะ
อ่า
ตรงนี้จะเป็นกระจกยาวเลย แต่ตรงนี้เป็นทึบนะ ทึบปุ๊บแล้วเป็นกระจกอยู่ข้างหน้า อันนี้เอาไว้แบบ เคลือบแก้ว ติดฟิล์มกันรอย ติดฟิล์มกรองแสงประมาณนี้ แล้วก็ อาจจะมีแบบพวกใส่นู่นใส่นี่นิดหน่อยประมาณนี้ตรงนี้นะ อันนี้เราคร่าวๆเดี๋ยวเสร็จเราพามาดูอีกทีนึง แล้วก็มีข้างหน้าอีก โอเคก็มาถึงบ่อนี้นะ อันนี้ตอนแรกจะจะจะแรกจะกบนะแต่ว่าช่างมันบอกว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยถ้าเราจะทำท่อไอเสียหรือทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย ตรงนี้มันง่าย เราไม่ต้องไปทำแบบขึ้นยกแม่ลงแม่แรงขึ้นหรือขึ้นห้อยนะ
อ่า
อันนี้ก็เดี๋ยวเราเทปูกระเบื้องใหม่แล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันแบบให้รถมันเข้าได้ประมาณเนี้ย
อ่า
ตรงนู้น ที่เห็นเป็นบ่อที่เห็นเป็นเนินขึ้นมาน่ะคือห้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ มีลิฟต์ยกก็คือลิฟต์ตัว เอ็กซ์ อ่ะอีกสามอัน
อ่า
เอาไว้เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนเบรกทำท่อไอเสียอะไรพวกนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ยุกยิกกันนะ
อ่าฮะ
แต่งานที่เป็นเครื่องยนต์หนักๆอ่ะจะอยู่ข้างใน ประมาณนี้ แต่คือพื้นที่อ่ะใหญ่มากแต่เราพามาดูข้างใน เนี่ยพอจากข้างนอกใช่ไหมเราก็มาพูดถึงข้างในต่อ ข้างในก็เป็นห้องเป็นห้องกระจกแบบนี้เลยแต่รอบเนี้ย
อ่า
ตอนแรกเขาวางยางวางล้อของแต่งนะแต่เดี๋ยวเราจะเอารถแข่งเรามาจอดที่
อ่า
ประหยัดพื้นที่ของเราไปหน่อยนึงแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องรีโนเวทอีกชุดใหญ่นะน่าจะหมดน่าจะหมดสี่ห้าล้านอยู่อ่ะที่เนี่ย ห้องรับลูกค้าแล้วก็อันนี้ก็ห้องรับลูกค้าเหมือนกัน คือพื้นที่แม่งเยอะมากอ่ะ ข้างบนมีเจ็ดห้องนอนอะ คือเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นเต็นท์ไงเราไปส่งอู่นู้นทำทีอู่นี้ทำทีคือแม่งขับไปไหนมาไหนก็ลำบากขับไปทั้งนี้ที่นั่นทีที่นี่ทีเราเลยเอาแม่งมารวมมาเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำทั้งเองเองทั้งหมดนะแต่ว่าผมว่าด้วยสถานการณ์บีบบังคับเราแล้วเพราะว่าเราขายรถเดือนนึงเนี่ยรถค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำ ทำรถออกไปอ่ะมันเยอะคือแล้วมันทำกันไม่ทันด้วย ทำอันนี้เพื่อให้มันแบบควบคุมแล้ว มันดีตรงที่ว่าลูกค้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้เริ่มมาพี่ครับทำเครื่องได้ไหมทำสีได้ไหมทำช่วงล่างได้ไหมพอลูกเราเราลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องส่งไปให้อู่อื่นทำ แล้วบางทีทำมาไม่ถูกใจลูกค้าเนี่ยก็ต้องมาทะเลาะกับลูกค้าอีก
อ่า
แล้วก็จับปัญหาแม่งเอามาทำไว้เองหมดเลยแต่ถามว่าราคาจะแพงไหม ผมว่าราคาคงมาตรฐานแหละคงไม่ได้แพงกว่าที่อื่นมากหรือว่าถูกเวอร์อะไรขนาดนั้นถ้าคนมันราคามาตรฐาน ก็ฝากไว้นะกับอู่อู่เราเนี่ยก็ สองสามเดือน
อ่า
แต่เป็นชื่อใหม่นะเป็น ยู อาร์ แซด Garage นะก็คืออ้วนรถซิ่งกาลาดแหละเดี๋ยววันที่เสร็จใกล้เสร็จเรานัด เดี๋ยวเราพามาดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
วันนี้ก็คร่าวๆนะเสือร้อนชิบหายเลยแล้วก็ข้างหน้าเราพยายามทำเป็นแบบอ่า อะไรวะยางมะตอยนะให้มันดูแบบ
อ่า
ยุ่นๆหน่อยเอาไว้ถ่ายรูปเล่นได้อะไรได้แล้วตรงนี้มันสะดวกสบายที่ว่าข้างหน้าเนี่ยจอดรถได้สิบคันนะคือลูกค้ามาจอดรถได้สิบคันเลยแค่จอดเฉยๆนะ
อ่า อืม อ่าฮะ
แต่ถ้ารับงานหน้างานจริงๆเนี่ยผมว่า หน้างานเนี่ยรับลูกค้าได้ประมาณวันหนึ่งห้าหกคันแน่นอน
อ่า
แต่ละแต่ละครั้งนะเพราะช่องเนี่ยลิฟสามหอยหนึ่งไอ้นี่สองนี่ก็หกเจ็ดคันแล้วก็ฝากติดตามผลงาน ในเพจของอ้วนซิ่งกลาดด้วยเดี๋ยวจะมีเริ่มมีสินค้าแล้ว
อ่า
ท่อไอเสียล้อนำเข้าโช้คอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
ชุดคิดนู่นนี่นั่นนะเริ่ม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 ทำออกมาแล้วช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาบ่อยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าช่วงนี้น่าจะเจอกันบ่อยหน่อยโอเคครับสวัสดีครับ